ป้าก็จะถักดอกสำหรับทำกระเป๋านะคะสำหรับดอกสี่เหลี่ยมเนี่ยสามารถทำเป็นเสื้อได้นะคะถ้าใครจะทำเสื้อก็ใช้ไหมที่นุ่มๆเส้นเดียวหรือยังไงก็ได้นะคะแล้วแต่ต้องการเลยแต่ของป้าจะเป็นไหมเศษนะของป้าจะทำกับกระเป๋าก็จะเป็นไหมหนาหน่อยนะคะป้าใช้เข็มเบอร์4/0แล้วก็เบอร์5/0นะคะใช้ได้ทั้ง2เบอร์ค่ะ ก็ถักโซ่ขึ้นไป5ค่ะ เราจะทำอะไรเราก็ใช้เข็มที่เหมาะกับใช้ไหมเราก็ใช้เข็มที่เหมาะกับงานของเรานะคะดึงรอหอนะคะแทงที่โซ่แรกขึ้นโซ่5แทงที่โซ่แรกดึงรอหอขึ้นมาแล้วก็ขึ้นโซ่3ทำ F ลงไปในวงกลม 16F ค่ะนับโซ่3เป็น1ด้วยนะคะ เนี่ยนับโซ่3เป็น1หลักด้วย1 2 3 4 16ครบแล้วนะคะแทงหลักที่หัวของหลักนี้นะคะหลักที่2อันนี้โซ่3แทงหลักที่4เป็นหัวของหลักที่2นะคะแทงแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลย ตัดไหมค่ะ เสร็จ1สี ก็จะได้เป็นกลมๆแบบนี้แล้วนะคะคราวนี้ขึ้นแถวที่2ค่ะ เปลี่ยนสีนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเลยเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะปลายไหมอันนี้เอาเก็บไปด้วยเลยก็ขึ้นมา แทงลงไปหลักไหนก็ได้ค่ะขึ้นมาเกี่ยวไหมขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ทำโซ่ 3แล้วก็ทำ F แบบ ถอดออกแค่2ห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็ถอดอีก2ห่วงแบบนี้แล้วก็โซ่1พันหัวเข็มเสร็จลงไป ดึงขึ้นมาแล้วก็ถอดออก2ห่วงแล้วก็พันอีกทีนึงลงไปแล้วก็ถอดออกอีก2ห่วง แล้วก็ดึงถอดออกหมดนะคะแล้วก็ขั้นด้วยโซ่1พันหัวเข็ม7ลงหลักถัดไปเลยนะคะลงทุกหลักนะทั้งหมด16หลักเนี่ยลงทุกหลักเลย ลงไปถอดออก2ห่วงพันหัวเข็มแล้วลงไปที่เดิมนะคะถอดออกอีก2ห่วง แล้วก็ดึงรอดหมดเลยแล้วก็โซ่1ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ